คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้เราก็มาถึงคลิป สรุปทั้งช่องเนาะพี่น้องเนาะ สรุปทั้งช่อง อันนี้ผมก็จะมาให้ ดับล่างทุกหลักก่อนนะครับ รอบนี้ดับล่างทุกหลักก็จะมี4 กับ 8 นะครับ 4 กับ 8 นะครับ ดับล่างทุกหลัก แล้วก็เลข2ตัวล่างเด็ดๆเนาะ เลข2ตัวล่างเด็ดๆ2ตัวล่างเด็ดๆผมก็จะให้ ก็จะมี 10 17 19แล้วก็ 20 27 29แล้วก็จะมี 60 67 69แล้วก็จะมีหลัก 7 70 77 79ครับเด่นๆทั้งหมดก็จะมี12หางเนาะพี่น้องเนาะ12หาง นี่ผมไม่ได้เอาตัวรองมาให้นะพี่น้อง เอาแต่ตัวเด็ดๆมาให้นะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ2ตัวล่างเนี่ย ผมไม่ให้ถ้าใครจะกลับก็กลับเอาแต่นี่ผมคัดมาให้แล้วเนาะ คือว่า2ตัวล่างไม่ต้องกลับ ผมคิดสูตรเอาหลัก10มาผสมหลักหน่วยแล้ว ก็ถ้าใครชอบก็ไม่ต้องกลับ ถ้าใครไม่มั่นใจก็กลับก็ได้ แต่แอดมินไม่กลับอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะกากบาทที่ผมชอบให้นะครับ รอบนี้ผมให้เน้น ตัวนี้69 79 77 29 27 67เน้นๆกันหน่อยนะครับ เนี่ย แล้วก็10เนาะ ก็ที่ผมให้เน้นก็ทั้งหมดจะมี7ตัว10 27 67 29 69 77 79ก็ยังไงก็ขอให้รวยๆนะครับ แล้วผมก็จะมาให้ ดับบนทุกหลัก รอบนี้ก็จะเป็น เลข3นะครับพี่น้อง ดับบนทุกหลักคือ3แล้วก็เลข2ตัวบนเด็ดๆ2ตัวบนเด็ดๆก็จะมี 2 4 2 7 2 9 จะมี 4 9 7 4 7 9แล้วก็จะมี 4 0 4 4 4 7แล้วก็จะมี 7 0 7 7 7 7แล้วก็8 4 8 7 8 9นะครับจะเยอะหน่อยนะครับข้างบนน่ะ เดี๋ยวผมจะเน้นให้ทีนะ ข้างบนก็ทั้งหมดจะมี6 12 13 14หาง อันนี้ก็ไม่ต้องกลับเหมือนกันนะครับผมจับมาให้แล้วเนาะ ถ้าใครจะกลับก็กลับดู เพราะรอบนี้เขาเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับ79เนี่ยเขาเด่นทั้งบนทั้งล่างนะ แต่ผมชอบก็ชอบตัวนี้แหละครับ79 44 77 24 27 29เนี่ยเขาเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้อง ลองตามกันดู ที่ผมชอบก็จะมี อ๋อตัวนี้ผมจะไฮไลท์ไว้ให้หมดนะครับ ถ้าใครมีทุนเยอะก็ตามกันนะครับ แต่89อ่ะลองตามดูก็ได้ นี่นะครับ8 8 9 2 9 2 7 2 4 4 4 7 7 7 4 7 9นี่แหละครับพี่น้องลองตามกันดูนะครับ ทั้งหมดจะมี1 2 3 4 5 6 7 8ที่ผมชอบก็จะมี8ตัว แล้วเราก็จะมาให้3ตัวโต๊ดกัน3ตัวโต๊ด3ตัวโต๊ดนะครับ จะมีถ้าใครตามคลิปก่อนเนาะ ก็จะมีหลัง5กับหลัก2นะครับหลักร้อย ก็จะมี5 5 2 4 527 574 540 544 577แล้วก็579แล้วก็584 587 249 244 224แล้วก็274แล้วก็277นะครับพี่น้อง มี14หางเหมือนกันนะครับ14หางเนาะ ถ้าใครชอบนะครับ14หางก็ตามหมดถ้าใครมีทุนเยอะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใครมีทุนไม่เยอะก็เลือกเอาตามที่ชอบนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปเลย แต่ข้างบนนะผมไม่ได้เน้นให้นะครับไป3ตัวตรงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่า ตัวไหนเนาะ แต่ใครถ้าชอบก็อย่างชอบ2 4อย่างเงี้ยก็เอา5 2 4ก็ได้2 2 4อย่างเงี้ยพี่น้อง ก็ตามกันดู เดี๋ยวผมจะมาร์คให้ก็ได้ครับ ที่เนี่ย2 2 4 5 4 4 5 7 7 2 2 4 2 2 4 4แล้วก็2 7 7ที่ผมชอบนะครับ มี1 2 3 4 5มี6หางเหมือนเดิม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะ วันนี้ก็สรุปทั้งช่องถ้าใครชอบก็ตามถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะพี่น้องเราไม่ว่ากัน ยังไงถ้าใครเข้ามาเม้นไว้ก็ประมาณ 3-4 วันเดี๋ยวผมตามกลับไปเนาะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็ขอให้รวยๆกันนะครับวันที่16วันอาทิตย์นี้ขอให้รวยๆกันทุกคนวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับก็กราบสวัสดีนะครับ